โอเคเพื่อนๆวันนี้ไม่มีคลิปอะไรที่มากวนส้นตีนแค่อยากฝากเตือนภัยสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงแมวเหมือนผม หรือว่าอะไรยังไงผมเป็นมือใหม่เพิ่งหัดเลี้ยงแมวแน่นอนผมเห็นแมวผมปล่อยแมวผมออกไปเล่นกับหมาแล้วทีเนี้ยปล่อยเล่นกับลูกหมาแล้วทีเนี้ยมันมีเห็บหมัดซึ่งตัวผมก็เลี้ยงแมวไว้ในบ้านก็เลยอยากจะกำจัดเห็บหมัดแต่ผมด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการผมก็เลยไปซื้อยาเห็บหมัดทั่วไปที่ตามร้านค้าที่ตลาด ซึ่งเขาก็ให้มาแล้วเขาก็บอกให้กินครึ่งซองผมให้แมวผมมากินครึ่งซองเมื่อคืนนี้พอเช้ามาแมวผม เป็นเหมือนแมวตาบอดอะเดินเซมองอะไรไม่เห็น แล้วก็แบบเหมือนแมวตาบอดเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู นี่มาลูกชายเนี่ย เหมือนแมวตาบอดแต่ตอนเนี้ยผมอะ ได้พาไปหาหมอเพราะว่าพอผมกลับมาเมื่อบ่ายๆเนี่ยผมกลับมาผมเห็นแมวผมอาการไม่ดีแล้วผมก็เลยเอาขึ้นรถแล้วก็ขับไปหาหมอซึ่งหมอเขาก็ให้ยาฉีดมา3 เข็มแล้วก็ยา นี่ให้น้ำเกลือด้วยเพื่อล้างสารพิษอยากจะฝากเตือนภัยเพื่อนๆเพื่อนๆทุกคนที่หรือว่าที่ใครที่เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงแมวอย่างผมเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะรักเขาหรือว่าอะไรยังไงกำจัดเห็บหมัดแมวอ่ะผมแนะนำว่าให้ไปถามหมอดีกว่าให้ไป ปรึกษาหมอหรือไม่ก็เช็คดีๆนะว่ายาตัวไหนที่ซื้อมาให้แมวกินนะเดี๋ยวผมจะเตือนภัยให้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปยาที่ผมให้แมวกินไว้เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รู้ว่ามันคือยาตัวไหนโอเคฝากขอบคุณด้วยครับแค่นี้แล้วเจอกัน